สวัสดีค่ะมาพบเรากับช่องพลายทองคำน้องภูเบศนะคะวันนี้เรามาดูพ่อศักดิ์ทำกับข้าวนะคะ กำลังเด็ดตะไคร้
ทำอะไร
ทำต้มปลา เห็นแม่แม่ FC ถามกันมาเยอะนะคะว่าพ่อศักดิ์ไปไหนหายดีหรือยัง ดีขึ้นนะคะ ตะไคร้
ใครบ้านๆครับ
ตะไคร้บ้านๆนะปลูกเองนะคะนี่ ตะไคร้นี่ปลูกเองนะคะ แม่สาวทำอะไรคะ
นึ่งข้าวเหนียวค่ะ
นึ่งข้าวเหนียวนะคะ แม่สาวนึ่งข้าวเหนียว <laughs> ก่อไฟเอา ตะไคร้นี่
หอมมากเลย
ตะไคร้นี่สวยมากเลย
ครับ แม่สาวกิเลไหม ฮะ โอ้ยทำกับข้าว นึ่งข้าวปุ๊บ ทีนี้ ดิฉันร้อนอ่ะ
ร้อนแล้วก็รีบทำสิ
ร้อนนะ คุณทำไมนั่งทางนู้นแล้วคุณมานั่งอะไรทางนี้
เอา
เนาะ
อ๋อ
กระเป๋าขาดวันนี้ กระเป๋าคุณก็วางก่อนก็ได้โบ
วางไม่ได้
วางเถอะ
<laughs> วางแป๊บเดียวเงินหายได้ดัน เผลอบ่ได้เด้อ
มันไปเที่ยวเดี๋ยวเดียวมันก็มา
อะไรมา
ตัง
หืม
จริงไหมหนู
จริง
จริงก็ใช่แล้วแหละ <laughs> ไม่จริง200เด200เด <laughs>
วันนี้เขาบอกว่า เน็ตอะ มันมีทั้ง 5G ทั้ง 2G ใช่ไหม แล้วทีเนี้ย สัญญาณอินเทอร์เน็ตอะมันชนกัน แล้วมันก็เลยทำให้เน็ตสะดุด เน็ตช้า ตอนนี้เขาอัพไปให้แค่ 2G เขาบอกถ้ามีปัญหาให้โทรเข้าที่ศูนย์แล้วเขาจะมาอัพให้ใหม่
แต่ยังเปลี่ยนชุดเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้เปลี่ยน
ที่ได้ยินพูดคำนี้นะเมื่อกี้
ไม่ได้เปลี่ยน
ดูพ่อศักดิ์ทำกับข้าว
เห็นไหมน่ะ
เห็น <laughs> แต่ดำ
มันมืด ต้องเสียบสต็อปแล้วไปเสียบไฟก่อน
เทรม เปิดไฟแล้ว
สวยไหม
โฟกัสแต่คนข้างล่างอะขาว
ฮะ
ข้างบนดำ สีผิวเชียงใหม่เลย
คนยังใหม่สีผิวแบบนี้ป่ะ
<laughs> แกป้าเคยพูดว่าสีผิวเชียงใหม่ใดนี้
ก็สีผิวเชียงใหม่เนาะ นี่เขาเรียกว่าผิวเชียงใหม่นะ
หนูก็เรียกตาม
ผิวสวยใช่ไหมคะ สวยไหม ผิวเชียงใหม่สวยไหม
สวย
แต่ว่าทำอย่างนี้มันต้องหอมกว่าตำใส่
หั่นเอา
ใช่
เตาถ่านก็เป็นแบบนี้ไฟไม่ทะลุเลย บอกว่า ตอนนี้ไปไหนมาไหนก็ระวังตัวด้วยนะคะ โควิดระบาดหนักมาก
ใช่แล้ว
ขอโทษนะครับ เอา
เอาอะไรคะ
กระเทียมให้หน่อย
เอา
เอากี่หัวคะ
เอามาเหอะ
ถาดหายไปไหนหมดคะคุณถาด ใครเห็นคุณถาดมาก
ถาดนุ่นกะละมังทับอยู่
คุณพ่อหยิบ
ไม่ว่าง
วางสิ ห่วยหัว คนอยู่ข้างหลังนี่
ว่าที่มาเนาะ
<laughs> เฮ้ยนี่ก็ว่าบาปเพิ่นออกไหม
ตอนนี้
ยังไม่ว่าง
Stand up please ค่ะ
แต่หนับที่ก็ไปไม่ได้ค่ะติดพุงอ้วนค่ะ
คิดว่าจะเมนูวันนี้จะทำอร่อยไหมคะ
ก็ต้องอร่อยสิ
<laughs>
ทำให้มันให้อร่อยก็ต้องอร่อย
ถ้าไม่อร่อยก็กินไม่ได้
กิน ถ้าไม่อร่อยก็ไม่ต้องกิน
กินไข่เจียวหนูเปล่า
ไม่
ทำไมพูดดังแท้ ตอบสวนอย่างเร็วเลยเนาะไม่นี่เนาะ
ยังไม่หิวไข่เจียว
ไม่กินไข่เจียวนั่งกินไข่ดาวก็ได้
ฮะ
กินไข่ดาวก็ได้ กินไหม แล้วหนูจะโชว์ฝีมือสักหน่อย
ไข่ดาวมันต้องโชว์ฝีมืออย่างไร
ก็ไม่ต้องถอดไม่ต้อง
ไม่ต้องทอด กินไข่ดิบนะคะท่านผู้ชม ไม่ต้องทอด
ก็แบบไม่ต้องตีไข่ไงเอาลงกระทะเลย
แล้วก็ไม่ต้องทอด
หนูแค่พูดผิดเฉยๆ
แกะ
ดูนะคะ
แล้วนี่ทำไมไม่เอาไปให้เขากิน
เชฟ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  โอ้โหแม่บังกล้อง
ตัวนี้เดียวเอง
ตัวนิดเดียวอะไรโผล่มาทีเดียว
ระวังน้ำร้อน
นี่ต้มปลา
น้ำมะพร้าวไม่มีมีแต่วุ้นมะพร้าว
นี่นะคะ
น้ำมะพร้าวมันไปไม่ทันเขา
สามารถน้ำมะพร้าว
โอ้เอาไว้โอ้ยหน่อยร้อน
ป้าไปนั่งตรงนั้นเอง
ก็ตัวเองมาทำไมตรงนี้ มันก็รีบตามรีบหนีอ่ะ
เอาออกน้อย
เอาออกแล้ว แม่ไปทางไหนอีก
เด็กออกไปนู่นเลย
ไปเอาผ้าคีริ้วมาอีกอัน
อะไรคะยืนทำอะไรคะ
ยืนคิดดูก่อนว่าใส่อะไรบ้าง
เอาแล้วทำมาตั้งนานแล้วจำไม่ได้หรอ
ก็ต้องค่อยๆคิดค่อยๆเอาสิ
เหรอคะ
ย่างตรงนี้ที่ย่างเขาสนุกแล้วตัวเองมาทีหลังมาแย่งที่เขา
นู่นวางบนนู้นก็ได้ เออนั่น
ซื้อใหม่ขอลง
<laughs> ตกใจเสียงฮัดชิวตา ฮัดชิว โอ้ยหมายเห็นตะโคแม่ไม่เห็นหัวแม่ ดูนะคะ
น้ำใส่หน่อย
ตอนนี้ก็ให้แม่แม่ FC ทุกท่านก็ระวังโควิดด้วยนะคะ ตอนนี้ระบาดมากเลยนะคะ
ไปไหนก็ใส่
ใส่แมสปกปิดด้วยนะคะ <laughs> ป้องกันไว้
เอา
จะใส่ปลานะครับ
ใส่ปลานะคะ
ใส่ปลารึบ ใส่ทีละชิ้นนะครับ เห็นปลาไหมครับ
เห็นค่ะ
นี่ครับ
นี่นะ
ครับ
ต้มปลา
ใส่ ต้มปลาใส่ใบมะขามอ่อนครับ อร่อยมากนะครับ
นี่นะคะ
มาเด้อครับแซ่บๆน้ำการอร่อย
รอเรือรอเนื้อปลาสุกนะคะ ก็กินได้แล้วนะคะ
ยังครับยัง
ฮะ
ใส่ของอีกครับ
รอคะ
ครับ
นี่ค่ะเครื่องปรุงนะคะ
ใส่ใบมะขามอ่อนนะครับ ใส่กับ ต้นหอมผักชีครับ
ฝั่งนู้นเขาย่างหมูกินนะคะ
พวกเขานั่นคนไม่เหมือนคนครับ
กินไส้
ใช่เหรอ
กินไส้กินปอด
กินไส้กินปอด
ครับ
ร้อนมากๆเลย
ร้อนเลยครับ
ใช่แล้วครับ
ครับใส่ตัวนี้ก็ทีนี้ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยก็ โอเคได้
รอเดือดรอปลาเดือด
ครับรอปลาเดือดก็เอาลงได้เลยครับ
ปลาสุกปุ๊บก็
มาแซ่บกันเลยครับเด้อ
มาแซบกำกัน
<laughs> รสเด็ดครับรสเด็ดวันนี้ผมทำรสเด็ดมากครับกับข้าว ใครได้ชิมแล้วก็คือว่า ไม่อยากจะพูดเลยไม่อยากโฆษณาครับ ครับ แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องพลายทองคำน้องภูเบศกันเยอะๆนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ
ให้พ่อศักดิ์เยอะๆด้วยนะ
<laughs> สวัสดีค่ะ รับสองนะคะ <laughs>